และอีกหนึ่งเวทีนะคะที่เพิ่งจะจบรอบ final เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองค่ะกับ Campus Star สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็ได้ผู้ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะสำหรับรอบตัดสินการประกวด Campus Star สองพันยี่สิบสอง ของเว็บไซต์ Campus Star ค่ะที่ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ช่อง Mono ยี่สิบเก้า ในเครือโมโนที่เฟ้นหาดาวดวงใหม่มาประดับวงการบันเทิงนะคะซึ่งในวันนี้รอบตัดสินก็เรียกว่าทำเอาลานอีเดนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยแตกกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อแฟนๆต่างมาให้กำลังใจน้องๆทั้งสี่ภาค เปิดเวทีการประกวดอย่างยิ่งใหญ่นะคะกับโชว์ของน้องๆทั้ง ยี่สิบสาม คนหลังเก็บตัวซุ่มซ้อมกันอย่างหนักทั้งเรื่องของการแสดงแล้วก็การปรับบุคลิกภาพเรียกว่าทุกคนเนี่ยทำออกมาได้อย่างเต็มที่มากๆค่ะเพราะว่าต้องผ่านด่านสุดหินจากคณะกรรมการผู้ที่คร่ำวอดในวงการบันเทิงนะคะซึ่งก็ได้รับเกียรติจากคุณแดงธัญญาวชิระบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนค่ะและคุณยิ่งยศปัญญารองประธานควบคุมการผลิตละครป้าแจ๋วยุทธนาคุณผินเกรียงไกรสกุลนะคะ และโดนัทมนัสนันแต่ก่อนจะตัดสินผู้เข้ารอบทั้งหกคนค่ะยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินค่าย อี ยี่สิบเก้า Music Identities นะคะอย่างแองจี้ทิติชาและก็มีอีกหนึ่งศิลปินนั่นคือพี่ตู่ภพธรนั่นเองค่ะที่มามอบความสนุกให้กับทุกคนในงานก่อนจะประกาศผู้เข้ารอบชายสามหญิงสามนะคะเพื่อมาตอบคำถามพร้อมมาโชว์การแสดงร่วมกับนักแสดงมากฝีมือจากซีรีส์เรื่องสัตว์เสืออย่างพี่เต๋าสมชายค่ะแล้วก็น้องมุกพิชานาที่บอกเลยว่าเข้มข้นสุดๆแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าคู่จิ้นสุดฮอตอย่างต้าอธิวัฒน์และบอมธนวัฒน์ยังมาร่วมมอบความสุขผ่านกิจกรรม Meet and Greet ด้วยค่ะ ก่อนจะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะกับการประกาศผลผู้ชนะ Campus Star สองพันยี่สิบสอง ซึ่งฝ่ายชายก็ได้แก่ บี ศูนย์ เจ็ด ล็อตโต้ จิรวัฒน์และฝ่ายหญิงได้แก่ G-12 พิม ปานวาดค่ะโดยผู้ชนะจะได้ทุนการศึกษา สองแสนห้าหมื่น บาทพร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะคือการประกวดเนี่ยได้คัดมาเนี่ยก็ก็ดีทุกคนแต่การที่จะได้หรือไม่ได้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างร่วมกันเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ในสามคนก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีงานเราก็เตรียมงานที่จะรองรับเขาอยู่แล้วถ้าทุกคนฝึกฝนและพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพพอที่จะร่วมงานกับเราตรงนี้ไม่ใช่ก้าวท้ายแต่จะเป็นก้าวแรกที่จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมืออาชีพ
ค่อนข้างยากลำบากในการคัดเลือกตัดสินใจ แต่ก็ก็ต้องอาศัยกฎเกณฑ์ในการที่จะเลือกใครที่เราอาจจะต้องประเมินว่าดีที่สุด ซึ่งหมายความว่าโมโนจะมีบุคลากรในฐานะนักแสดงรุ่นใหม่ๆ เข้ามามากมายและหลากหลายมาก อันนี้คือความพึงพอใจสำหรับพี่ลึกๆเลย
รู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวเองมากครับที่แบบมาถึงจุดนี้ได้ก็แบบเป็นครั้งแรกของผมด้วยครับก็แบบว่าก็ตั้งใจพัฒนามาจนถึงวันนี้ครับ
ดีใจมากค่ะ ที่เราทำไปที่เราพยายามไปทั้งหมดแบบไม่เกิดไม่เสียเปล่า